สวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นตามชื่อคลิปไปเลยเนาะกิฟก็จะมาย้อมสีผมด้วยตนเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ยี่ห้อที่กิฟเลือกมาย้อมก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะของ mise en scene เนาะอันนี้คือเป็นรุ่น Hello Bubble Foam Color นะคะ รุ่นนี้ของเขาจะมีคือแบบ Blackpink เป็นพรีเซนเตอร์แบบอยู่บนหน้ากล่องเลยเนาะแล้วก็สีที่กิฟเลือกมา มันชื่อสีว่า Ash Khaki นะอย่างที่เห็นเลยสีเนี่ยมันจะเป็นสีที่มันมีความแบบน้ำตาลหม่นเขียวนิดนึงเนาะถ้าดูตามหน้ากล่องอะแล้วก็ตรงข้างกล่องเขาอะก็จะมีชาร์ตสีบอกนะว่าแบบว่าเออถ้าผมก่อนย้อมเป็นยังไงแล้วหลังย้อมมันจะได้สีประมาณไหนนะคะอันนี้ก็คือแบบจะเป็นลำดับย้อมนะถ้าอ่อนนิดนึงก็จะได้อย่างนี้ถ้าเข้มหน่อยก็จะได้สีประมาณไหนอย่างนี้นะคะอย่างล่าสุดที่กิฟย้อมสีผมไปค่ะกิฟใช้ลิเซ่สองสีผสมกันย้อมใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นมันก็คือ fade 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 จนมาเป็นแบบสีอย่างนี้แล้วอะทุกคนคือกิฟไม่แน่ใจจริงๆว่าตอนนี้ผมของกิฟมันเรียกว่าแบบสีอะไรนะคะแต่ว่าอย่างที่เห็นเลยก็คือโคนอะก็คือมันแบบดำหมดแล้วอะเลยอยากจะมาย้อมสีใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มย้อมกันเลยนะคะด้วยความที่ว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่กิฟใช้แบบของยี่ห้อนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมา step by step ตามมือการใช้ที่เขามีให้ไปเลยนะคะว่ามันใช้ยังไง <laughs> ขั้นแรกให้ ใส่ถุงมือที่เขามีให้มาค่ะคือเราใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะตอนต่อมาก็ให้แกะ solution หนึ่งกับสามเนี่ยเทใส่ในขวดเบอร์สองอันนี้นะคะ ต่อมาก็ให้ใช้ฝาเนี่ยแล้วก็ปิดเข้าไปเลยนะ ขั้นตอนต่อมานะคะเขาให้เขย่าเขย่าอย่างนี้ประมาณยี่สิบครั้งห้ามเขย่าขึ้นลงนะคะทุกคนให้เขย่าอย่างเงี้ยยี่สิบครั้ง เนื้อจะเป็นเหมือนแบบผ้าคล้ายๆแบบกันเปื้อนให้เราอย่างนี้ด้วยนะคะก็ Salon at home อย่างอันนี้ผมกิฟมันค่อนข้างสั้นนะคะแต่ว่ากิฟก็คือจะเริ่มย้อมจากแบบด้านในเข้ามาก่อนเราจะใช้เป็นที่หนีบหรือว่ายางมัดผมมัดก็ได้ค่ะเหมือนแบบแบ่ง layer ผมไปนิดนึงอะผมยุ่งมากตามคู่มือนะคะเขาบอกว่าให้ใช้ สามถึงสี่ ปั๊มอย่างเวลาแบบเราแบ่ง layer ชั้นผมออกมาเนี่ยมันก็จะได้แบบมั่นใจว่าผมด้านในมันย้อมถึงด้วยเหมือนกัน ของกิฟเนี่ยกิฟรู้สึกว่า layer ข้างในของกิฟมันได้แล้วใช่ไหมก็ค่อยแบบปล่อยผม ช่ออื่นออกมานะเราปล่อยผมมาเนี่ยเราก็สามารถทำข้างนอกได้เลยเพราะว่าอย่างด้านในอ่ะคือมันถึงแล้วแบบแน่ๆ คือถ้าอย่างเวลาทำถ้าสมมติว่าใครที่มีเหมือนแบบรูปผมลายผมเยอะอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าลืมแบบว่าให้ให้สีมันโดนตรงนั้นด้วยนะ แล้วอันนี้นะคะก็คือกิฟย้อมเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือแบบเป็นสภาพที่ได้ความฟองต่างๆนะคือนี่ขนาดใส่ถุงมือนะทุกคนคือมือแบบเลอะมากจริงๆ <laughs> แล้วก็อยู่อย่างนี้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ให้ไปล้างแบบแชมพูอะไรอย่างนี้ออก ทีนี้เขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นตัวนี้มาให้ค่ะ เหมือนมันเป็นทรีทเมนต์บำรุงผมอะก็ให้ใช้แชมพูแล้วก็ใช้ทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมารอดูกันนะคะ ว่าแบบว่าสีที่ได้ออกมามันจะเป็นยังไงเนาะ
เป็นสีที่กิฟย้อมได้ในวันนี้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้มันเป็นในร่มใช่ไหมมันจะมีความเหมือนเป็นแบบน้ำตาลเข้มๆนิดนึงป่ะแต่แบบก็ยังพอเห็นความแบบหม่นเขียวแบบเล็กๆใช่ไหมทุกคนแบบถ้าตอนออกแสงอะค่ะมันจะเห็นชัดกว่านี้มากๆว่ามันจะมีความเป็นแบบน้ำตาลหม่นเขียวหนักมากๆจริงๆเดี๋ยวกิฟไว้แปะรูปขึ้นไว้ให้ดูนะคะ ส่วนตัวกิฟ happy กับสีที่ได้มากนะคะ เพราะจริงๆตอนแรกแอบกังวลมากว่าแบบสีมันจะออกมาแบบเอออย่างน้อยคือถ้าไม่ได้ประมาณนี้ขอให้มันมีความแบบเป็นหม่นเขียวเล็กๆก็ยังดีแต่คืออันเนี้ยคือมันได้มากกว่าที่กิฟคาดไว้เนาะทุกคนแล้วคือจะบอกว่ากิฟนะคะ ก็คือไม่เคยกัดสีไม่เคยฟอกสีมาก่อนเนาะก็คือกิฟสำหรับกิฟว่ามันก็ค่อนข้างตรงปกนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกของกิฟมันไม่ได้แบบว่ามีความแบบหม่นขนาดของโรเซ่หน้ากล่องขนาดนี้เนาะเวลาย้อมผมถ้าสมมติว่าใครที่แบบย้อมครั้งแรกแล้วแบบมาเห็นคลิปนี้เนาะคือผลลัพธ์ที่ได้อะมันขึ้นอยู่กับเหมือนแบบสภาพสีผมเดิมของเราด้วยแล้วก็เหมือนว่าประวัติการเหมือนแบบเคยกัดหรือฟอกอะไรอย่างนี้มานะคะ ถ้าคนที่แบบผมดำคนดำจริงๆอ่ะกิฟก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไง คืออย่างของกิฟผมกิฟก่อนย้อมอ่ะมันจะเป็นสีประมาณนี้ มันก็เลยได้ออกมาคือแบบอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็อย่างผมกิฟเนี่ยคือมันประบ่ากิฟรู้สึกว่าหนึ่งกล่องก็พอ คือใช้แค่กล่องเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ผมยาวมากกว่ากิฟหรือแบบยิ่งผมยาวประมาณแบบ กลางหลังหรืออะไรเงี้ยกิฟก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นสองกล่องมันน่าจะดีกว่า คือกิฟรู้สึกว่ารุ่นนี้ของเขาว่าทำแล้วออกมาคือสีผมมันคือแบบเท่าเสมอกันนะ มันไม่มีแบบด่างเป็นจุดๆอะไรเงี้ย อย่างเวลากิฟล้างผมนะคะ อย่างตอนย้อมสีผมอะไรเงี้ย รอบแรกคือกิฟจะเหมือนแบบเอาน้ำแบบราดทั่วหัวก่อนนะคือให้มันแบบผ่านไปรอบนึงก่อน แล้วก็ใช้แชมพูใช้ทรีทเมนต์ของเขานะคะ แล้วก็ล้างออกประมาณนี้เนาะอ๋อแล้วก็ลืมบอก คือจริงๆในใบที่เขาเขียนนะคะใบคู่มือเขาให้ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่กิฟอะทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีเลย เพราะตอนแรกกิฟก็กลัวสีมันจะไม่ติด แล้วก็เดี๋ยวกิฟจะมาเขียนอัปเดตให้ใน description box เนาะว่าแบบว่าเออผ่านไปแล้วกี่ครั้งสีผมมันเลยค่อยๆเริ่ม fade ออกอะไรประมาณนี้ เพราะว่าจริงๆกิฟเป็นคนที่สระผมไวมาก หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปในวันนี้กันนะ แล้วก็หวังว่าจะพอแบบเป็นประโยชน์ได้บ้าง ถ้าใครมีคำถามสงสัยนะคะ ก็เขียนไว้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเนาะ เดี๋ยวกิฟมาตอบให้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ จะได้แบบว่าเจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะ บ๊ายบาย